สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็ได้พูดให้ฟังนะครับว่า คลิปช่องผมนะพูดถึงสองส่วนส่วนทางโลกกับส่วนทางธรรมส่วนทางโลกก็ว่ากันไปเนาะวิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกส่วนทางธรรมเนี่ยก็คือเน้นเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์แล้วก็ความที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเป้าหมายสำคัญก็คือการได้มรรคได้ผลนะคือถ้าเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยขั้นต่ำนะเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาเนี่ยเราควรจะไปถึงมรรคผลขั้นต้นนั่นคือโสดาปัตติผลโสดาบันนั่นเองซึ่งเป็นผู้ที่เที่ยงแท้นะต่อนิพพานแปลว่าเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติเป็นโสดาบันที่เรียกว่าหลั่นล้าแล้วกันเที่ยวเล่นนะปัญญาน้อยกว่านะอีกสองประเภทนะก็เกิดไม่เกินเจ็ดชาตินะเพราะว่าอาจจะเกิดมาสุขสบายเป็นลูกคุณหนูลูกคุณชายอย่างเงี้ยนะก็สุขสบายก็รู้สึกว่าโอ้ยังติดอยู่ในกามสุขเที่ยวเล่นกินนอนอิ่มหนำสำราญ นะก็อยากท่องเที่ยวในสวรรค์แล้วก็ในมนุษย์น่ะไม่เกินเจ็ดชาติแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายก็จะไปนิพพานนะครับ อย่ารอนะถ้าเราพูดถึงว่ายุคสมัยนี้ยังมีตำราพระไตรปิฎกที่ถูกต้องอยู่นะยังมีพระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลอยู่เนี่ยอย่ารอ ถ้าเรารอจนทั้งถึงเรียกว่ายุคปลายๆเราก็ไม่รู้ปลายนี่คืออีกกี่ปีร้อยปีสองร้อยปีหรือเปล่า ใครจะไปการันตีว่าจะเป็น ห้าพัน ปีล่ะ อะไรเป็นเครื่องรับรองนะมันด้วยความไม่ประมาทนะครับนะผมไม่ทราบหรอกว่าพุทธศาสนามีอายุถึง ห้าพัน ปีจริงหรือเปล่าแต่ด้วยความไม่ประมาทนะเมื่อเรามาเจอของดีในชาตินี้ มีพระอริยบุคคลอยู่มีพระไตรปิฎกที่ถูกต้องอยู่นะทำไมผมถึงทราบว่าถูกต้องนะครับเพราะผมได้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทผ่านพระไตรปิฎกนี่แหละ นะจากสำนักต่างๆครูบาอาจารย์ที่ผมแนะนำมีสามสำนักอ่ะก็คือสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะสายท่านพุทธทาสภิกขุแล้วก็สายที่ปัจจุบันนะที่นิยมอยู่กันคือการดูจิต นะสายของหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชเนี่ย นะซึ่งผมมั่นใจนะเพราะผมได้นำแนวทางมาปฏิบัติทั้งสามแนวทางเนี่ย ก็เห็นต้องตรงนะครับกับปริยัติธรรมในพระไตรปิฎกนะมันการปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยไปทิศทางเดียวกัน ผมบอกว่าใครที่สนใจธรรมะแล้วยังงงๆอยู่นะเพราะว่าโอ้สื่อออนไลน์ทุกวันนี้เยอะเหลือเกิน แนะนำนะครับนะสามนะสามสำนักเนี่ยสามแนวทางเนี่ย คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเนี่ยแล้วก็ท่านพุทธทาสภิกขุนะแล้วก็หลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชนะครับ อย่ารอนะถ้าใครไปรอถึงร้อยปีสองร้อยปีข้างหน้าเราไม่รู้เพราะอะไรครับถ้าเกิดว่าหมดพระอริยสงฆ์นะสาวกนะหมดพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยเราตอบไม่ได้นะ เหลือโคตรภูสงฆ์ก็ดีซึ่งก็คือปุถุชนนั่นแหละ เพราะปุถุชนล้วนๆเนี่ยปุถุชนคือผู้ที่ไม่เห็นมรรคผล ผู้ที่ไม่เคยปฏิเวธแล้วเห็นมรรคผลนิพพาน แน่นอนครับเมื่อมีการโต้วาทีกันไปโต้วาทีมาเนี่ยปุถุชนก็ไม่รู้ว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของปลอม ก็แยกไม่ออก นะถ้าปุถุชนแยกออกเนี่ยนะเขาก็จะไม่ทำความชั่วไม่ทำความร้ายแต่ปุถุชนแยกไม่ออกเพราะว่าปุถุชนเนี่ยยังไปไม่ถึงโลกุตตรธรรม ยังไปไม่ถึงอริยสัจธรรมยังไม่เกิดเรียกว่าปรากฏการณ์มรรคสมังคี คือผมเห็นนะยุคสมัยนี้เนี่ยหลายคน ผมมีโอกาสไปฟังสื่อออนไลน์หลายคน พูดถึงเรื่องของการปฏิเวธธรรมการบรรลุธรรมเนี่ยซึ่งมันแปลกๆนะคือมีลักษณะของจิตรวมบ้างอะไรบ้างแต่อธิบายไม่ค่อยตรงกับในพระไตรปิฎกนะอธิบายปรากฏการณ์มรรคสมังคีก็ไม่ตรงกับพระไตรปิฎก ลักษณะที่เขาเล่ามาเนี่ยมันคล้ายๆกับรูปฌานอรูปฌานซะมากกว่า ผมบอกยุคสมัยนี้นะอาจจะมีคนที่หลงรูปฌานอรูปฌานอยู่ซึ่งในรูปฌานอรูปฌานเนี่ยมันจะมีเอกคตารมณ์คล้ายกับนิพพานมากนะครับในพุทธศาสนาแต่ไม่ใช่นิพพานนะครับ คือในครั้งพุทธกาลเนี่ยพวกฤาษีนะที่เจริญสมาธิอย่างเดียวอะโดยที่ไม่มีส่วนปัญญานะก็คือเจริญแต่สมถะแต่ไม่มีวิปัสสนา เจริญไปเรื่อยๆในสมถะสำเร็จรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ก็มีจิตเป็นเอกคตารมณ์เหมือนกันคือมีอารมณ์หนึ่งเดียวในสมาธิ สมัยก่อนฤาษีก็เรียกสิ่งเหล่านี้ว่านิพพาน แต่พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่นั่นคือนิพพานของฤาษีแต่ไม่ใช่นิพพานในพุทธศาสนาไม่ใช่นิพพานที่พระเจ้าตรัสรู้นะ นิพพานพระเจ้าตรัสรู้เนี่ยจะประกอบด้วยส่วนปัญญาในอริยมรรคแปด จะต้องเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีคืออริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งซึ่งมีส่วนของปัญญาด้วยคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ รวมเป็นหนึ่งในสัมมาสมาธิเกิดมรรคจิตนะ หน้าที่ของมรรคจิตคือประหารกิเลสสังโยชน์นะก็ละเป็นตามส่วนส่วนไปแล้วก็เกิดเอ่อเขาเรียกว่า มรรค ผลจิตขึ้นมานะตามหลังมรรคจิตก็ตามมาด้วยผลจิตทันทีเลย เพราะฉะนั้นการเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีในศาสนาพุทธเนี่ยจะเกิดสี่ครั้งนะถึงจะเป็นพระอรหันต์เกิดครั้งแรกคือเป็นพระโสดาบันเกิดครั้งที่สองคือเป็นพระสกิทาคามีเกิดครั้งที่สามคือพระอนาคามีเกิดครั้งที่สี่ถึงเป็นพระอรหันต์นะครับส่วนใครที่จิตรวมทีเดียวปุ๊บเนี่ยดูเหมือนว่ากิเลสหมดเลยรวมแค่ครั้งเดียวแล้วกลายเป็นอรหันต์เนี่ยต้องระวังนะครับนี่คืออรหันต์ในในฤาษีนะ เป็นนิพพานแบบฤาษีไม่ใช่นิพพานแบบพุทธนะนิพพานแบบพุทธจะต้องเกิดมรรคสมังคีนะรวมเกิดมรรคจิตเกิดผลจิตนะครับเกิดแบบนี้ปรากฏการณ์นี้สี่ครั้งเนี่ย นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าหลงทาง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้หรือว่าเดินผิดทางเนี่ยก็คือปุถุชนนะต่อให้สำเร็จรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ก็คือปุถุชนนะ เขาย่อมตีความแปลความนะพระนิพพานมรรคผลนิพพานอริยสัจธรรมของพุทธศาสนาผิดนะครับ ถ้าบุคคลปุถุชนเหล่านี้ นะครับ มีอยู่แต่พระอริยบุคคลหมดไปแล้วในกาลสมัยนั้นเนี่ยบุคคลที่เป็นปุถุชนเหล่านี้ไม่สามารถรักษาพุทธศาสนาได้นะครับถึงแม้จะโกนโกนผมออกบวชเนี่ยชื่อว่าภิกษุแต่ไปทำสมาธิแบบฤาษี สำเร็จรูปฌานสี่อรูปฌานสี่แล้วเข้าใจผิดนึกว่าเป็นนิพพาน ไปแก้ไขพระไตรปิฎกอย่างเงี้ยนะเช่นเกิดการรวมจิตเพียงครั้งเดียวเนี่ย เป็นอรหันต์เลยอย่างเงี้ยต้องระมัดระวัง มันเป็นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเข้าใจผิดของอำนาจอวิชชานะครับต้องระมัดระวังเตือนกัน นะเพราะฉะนั้นปุถุชนล้วนๆรักษาพุทธศาสนาไว้ไม่ได้นะเนื่องจากว่าเขาไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรปรากฏการณ์มรรคสมังคีมรรคจิตผลจิตคืออะไรไม่เคยเห็นของจริงฮะ พูดกันพูดกันมางงฮะคราวนี้ไปแก้ไปแก้มาหมดเลยฮะศาสนานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ